สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้เที่ยงคืน สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า แจ้งสองข่าว สำหรับคนนอนดึกดูฟังรายละเอียดครับ ช่วงนี้มีข่าวทางสื่อระบุว่า มีผู้ป่วยเป็นโรคฝีดาษวานรในเรือนจำนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะครับ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ ออกข่าวบอกว่ากรมควบคุมโรคจับมือกับกรมราชทัณฑ์คุม เข้มมาตรการป้องกันโรคฝีดาษวานรในเรือนจำเร่งเฝ้าระวังผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับ พร้อมสนับสนุนวัคซีนกลุ่มเสี่ยงป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้างนะครับสำหรับวิธีป้องกัน ฝีดาษวานรนะครับ ก็มีหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัดคนพลุกพล่าน ล้างมือด้วยสบู่ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้ ที่มีผื่นสงสัยนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น แล้วก็หมั่นทำความสะอาดจุดสัมผัส ร่วมสม่ำเสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากกอง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยนะครับ ข่าวที่สองครับกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนนะครับ ช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้เตรียมรับมือกับฝนตกนะครับ โดยเริ่มจากภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะเริ่มมีฝนตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับถึง สิบแปด ส่วนภาคเหนือจะเริ่มมีฝนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกเก้า เป็นต้นไปนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือน สิบหก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกเก้า นี้จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงภาคตะวันออกนะครับ มีจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดและภาคใต้ตอนล่างนะครับ ก็ระมัดระวัง ฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ